ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพเททองหล่อพระประธาน พระอุดมทรัพย์บำรุงสุข หน้าตักกว้าง 108 นิ้ว เพื่อประดิษฐานในอุโบสถหลังใหม่ ณ วัดหินงอก ตำบล 400 อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง ในวันอาทิตย์ที่ 21 มกราคม 2567 9 นาฬิกา พิธีบวงสรวงบูชาฤกษ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ 14 นาฬิกา พิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคล 15:49 น.พิธีเททองหล่อพระประธาน อย่าพลาด 21 มกราคม 2567 ร่วมพิธีเททองหล่อพระประธานในอุโบสถ สร้างธนาคารบุญอันยิ่งใหญ่ เสริมอำนาจวาสนายศถาบรรดาศักดิ์ กิจการงานใหญ่โต มีรากฐานที่มั่นคง ชีวิตมีแต่ความสุขตลอดไป ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ พระครูสังฆรักษ์ธันย์กัญจ จนทูปโม เจ้าอาวาสวัดหินงอก โทร 0931537709 หรือร่วมทำบุญผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี วัดหินงอก เลขที่บัญชี 138-0-1729-8